ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนเป็นยังไงบ้างล่ะตอนที่แล้วสนุกหรือเปล่าอ่าถ้าหากสนุกเนี่ยผมก็ดีใจมากเลยนะแต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับฟังตอนต่อไปกันเลยดีกว่า เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่ร้าน snack bar เหมือนเดิมเลยนะอ่าซึ่งตอนนี้ก็มีพ่อหนุ่มลูกค้าคนหนึ่งนะกำลังดูลายมือให้กับทางอามาโนะจังซึ่งทั้งสองคนเนี่ยนะก็ดูลายมือกันไปนะซึ่งดูเหมือนว่าทางอาเคมิจังของเราเนี่ยจะรู้ทันนะอ่าไว้ลูกค้าคนเนี่ยแม่งแอบจับมือสาว <laughs> โดยเธอก็ยังอธิบายนะอ่าการที่ว่าดูดวงดูลายมืออะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นแค่ข้ออ้างในการขอจับมือสาวเท่านั้นแหละแถมไอ้วิธีการหลอกจับมือสาวแบบนี้นะอ๋อเธอเห็นจนชินตาแหละมันเป็นเทคนิคพื้นฐานเลยนะซึ่งไอ้วิธีการแบบนี้มันน่าเบื่อจนทำให้อาเคมิจังของเราแม่งหลับไปเลย <laughs> เออซึ่งในระหว่างที่อาเคมิจังของเรากำลังยืนหลับอยู่เนี่ยพี่ทัตสึของเราก็พูดมาเลยนะอ่าช่วงนี้รู้สึกง่วงๆมากเลยทางอาเคมิจังที่เห็นอย่างนั้นเพิ่มทางอาเคมิจังของเราก็เลยโทรจิตไปหาพี่ทัตสึของเราอ๋อ ไอ้เหี้ยมึงโทรจิตคุยกันแล้ว <laughs> โดยทางอาเคมิจังของเราเนี่ยนะโทรจิตไปหาพี่ทัตสึของเราโดยบอกว่าพี่ทัตสึเนี่ยช่วยสงสัยว่าตัวเองป่วยและรีบไปโรงพยาบาลที่เธอพี่ทัตสึของเราพอรู้อย่างนั้นปุ๊บนะพี่ทัตสึของเราก็อุทานขึ้นมาเลยเออนี่เป็นห่วงกันถึงขั้นโทรจิตมาหากันเลยเหรอ <laughs> และในขณะนั้นเองนะทางคุณลูกค้าชุดดำเนี่ยที่เห็นว่าทางอาเคมิจังและพี่ทัตสึดูเหนื่อยๆนะนะทางลูกค้าชุดดำก็ได้ออกความคิดดีๆลองมากดจุดกันเปล่า <laughs> ซึ่งทางอาเคมิจังและอามาโนะของเราเนี่ยนะก็ตกตะลึงมากเลยเออไอ้ลูกค้าชุดดำคนเนี้มันร้ายกาจนะอ๋อไม่ธรรมดาเลยเฮียขั้นกว่าของการจับมือก็คือการจับตีนนั่นเอง <laughs> เออเพราะหนังสือที่มันมาด้วยเนี่ยก็คือหนังสือกดจุดฝ่าเท้านะอ๋อไอเฮียแม่งหลอกจับตีน <laughs> ไอ้เฮียอะไรเนี่ยเออแต่ดูเหมือนว่าทางอามาโนะจังของเราจะไม่เอาด้วยนะอ๋อ ทางคุณลูกค้าชุดดำก็เลยพูดออกไปนะที่ไม่อยากโดนกดจุดฝ่าเท้าเนี่ยหรือว่าทางอามาโนะจังของเรานี่ตีนเหม็น <laughs> และหลังจากนั้นนะทางไอ้ลูกค้าชุดดำของเราเนี่ยก็ได้บอกข้อดีของการกดจุดฝ่าเท้าไปนะอ่ามันก็สาธยายของมันต่อไปซึ่งทางอามาโนะของเราเนี่ยนะก็ดูเหมือนว่าจะไม่ชอบนะอ่ากับการกดจุดฝ่าเท้าเนี่ยเคมีจังของเราที่ยืนอยู่ข้างๆนะก็เริ่มรำคาญไอ้ลูกค้าคนนี้ละเอาแต่พูดจุดนั่นจุดนี่แม่งนะกูกดจุดเมื่อคืนบ้างเป็นไงล่ะ <laughs> ทางอามาโนะจังของเราที่เห็นอย่างนั้นนะทางอามาโนะจังของเราไม่ตะลึงเลย <laughs> ทำอะไรกันเนี่ยเออทางเคมีจังของเราก็บ่นต่อนะอ่าไอหมอเนี่ยแม่งเอาแต่พูดจุดนั่นจุดนี่แม่งอยู่ได้แหละเออเธอก็เลยทำการกดจุดที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยประถมของเธอนะอ๋อและหลังจากนั้นเธอก็ได้พูดว่าโอ้ไม่อะโมชินเลยเออ <laughs> ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเออแม่งอนิเมะมันพูดอย่างนี้จริงๆนะเว้ย <laughs> กูเครียดเลยเหี้ยเออซึ่งไอ้จุดที่เธอกดเนี่ยนะอ่ามันก็เป็นจุดให้ทำให้ขี้แตกนั่นเอง <laughs> เออพี่ทัตสึของเราที่เห็นอย่างนั้นนะพี่ทัตสึของเราก็เป็นห่วงอ่าถ้าขี้แตกขึ้นมาจริงๆแล้วก็จะทำยังไงล่ะถ้ากดจุดขี้แตกแล้วเนี่ยแม่งไอ้หมอนี่แม่งน่าจะตายจริงไอ้แม่งโดนประณามจนตาย <laughs> เออ แต่ว่านะหลังจากพี่ทัตสึของเราพูดจบเนี่ยจู่ๆนะไอ้ลูกค้าชุดดำของเราก็ฟื้นขึ้นมาอ๋อทางพี่ทัตสึของเราที่เห็นไอ้ลูกค้าคนนี้มันฟื้นขึ้นมาโดยที่ไม่ขี้แตกเนี่ยนะอ๋อพี่ทัตสึของเราก็ตะลึงเลยซึ่งหลังจากไอ้ลูกค้าชุดดำนี่ฟื้นขึ้นมานะไอ้ลูกค้าชุดดำของเราเนี่ยก็ได้อธิบายไปอ่าสาเหตุที่มันไม่ขี้แตกเนี่ยก็เพราะว่าอาเคมิจังของเรากดผิดจุดนะอ่าซึ่งไอ้จุดที่อาเคมิจังของเรากดเนี่ยนะอ่ามันก็คือจุดที่ทำให้หายปวดหัวแล้วก็แก้โรคริดสีดวงนั่นเองอ๋อมันก็ได้อธิบายของมันไปนะทางพี่ทัตสึของเราก็ตะลึงเลยนะอ่าว่าการกดจุดเนี่ยมันช่วยแก้ปัญหาเรื่องสุขภาพได้ขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ซึ่งทางอาเคมิจังของเราก็เริ่มจะปวดหัวกับไอ้หมอนี่แล้วเออต้องกดจุดตรงไหนถึงจะสร้าง damage ให้กับไอ้เจ้านี่ได้อ๋อแต่ทางด้านอามาโนะของเราที่มีจิตใจใสซื่อบริสุทธิ์เนี่ยนะทางอามาโนะเนี่ยก็ไม่ได้คิดแบบอาเคมิจังนะอ่าแต่เธอกลับสงสัยแทนโดยเธอสงสัยว่าการกดจุดเนี่ยกดตรงไหนก็ช่วยสุขภาพดีเลยเออมันจะเป็นจริงหรือเปล่านะแต่จู่ๆนะทางลูกค้าชุดดำของเราเนี่ยจู่ๆก็บ่นเจ็บขึ้นมาเลยเออเพราะว่าทางอาเคมิจังของเรากดแรงไปหน่อยรู้สึกว่าจะสร้าง damage ขึ้นมานิดนึงนะดีใจด้วยนะอาเคมิ <laughs> แต่ว่านะทางลูกค้าชุดดำของเราเนี่ยแม่งไม่ธรรมดาอยู่แล้วเออทางไอ้ลูกค้าชุดดำเนี่ยก็เลยทำการกดจุดแก้นะอ๋อ แม่งกดที่นิ้วมือ <laughs> ซึ่งไอ้จุดที่ลูกค้าคนนี้นะมันกดนะแม่งก็เป็นจุดครอบจักรวาลแล้วรักษาได้ทุกโรค <laughs> เฮียอีกหน่อยจะรักษามะเร็งได้อะไรเฮีย เฮ้ยมึงอย่าไปทำตามนะเออ ซึ่งทางอาเคมิจังของเราก็สงสัยนะว่าไอ้จุดที่มึงกดเนี่ยมันรักษาได้ครอบจักรวาลจริงเปล่าเออซึ่งไอ้ลูกค้าชุดดำก็อธิบายให้กับอาเคมิจังไปนะอ่าว่ามันมีงานวิจัยอะไรสักอย่างนี่แหละอ่าเวลาวิจัยเกี่ยวกับร่างกายทีไรอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะแก้ปัญหาไอ้จุดที่เขากดนี่แหละอ่าทางอาเคมิจังของเรานี่ก็เริ่มสงสัยนะอ่าว่าจุดครอบจักรวาลเนี่ยมันจะอยู่ที่มือนี่ดีจริงๆแล้ว <laughs> กูเริ่มเห็นด้วยแล้วอาเคมิเออแต่ว่านะอาเคมิของเราก็เหมือนจะเข้าใจอะไรสักนิดนึงนะอ่าเหมือนไอคิวเธอจะไม่ได้ติดลบอะไรขนาดนั้นทางอาเคมิจังของเราก็เลยลองกดดูแต่ว่านะทางอาเคมิจังของเราที่ลองกดจุดไอ้ที่มันบอกเนี่ยทางอาเคมิจังก็ดูเหมือนว่าจะพบจุดเสียของการกดจุดนะอ่าพอกดมือซ้ายมือขวาก็จะเมื่อยพอกดมือขวามือซ้ายก็จะเมื่อยแล้วมันก็จะเมื่อยแบบ infinity <laughs> เออเป็นการเมื่อยที่ไม่มีสิ้นสุดเลยทางอามาโนะจังของเราที่ได้เห็นแบบนั้นนะทางอามาโนะจังของเราก็ได้ถามไอ้ลูกค้าชุดดำไปอ่าว่าการกดจุดเนี่ยมันได้ผลจริงๆหรอซึ่งไอ้ลูกค้าชุดดำนี่ก็อธิบายทางอามาโนะจังไปนะอ่าว่าศาสตร์การแพทย์ตะวันออกเนี่ยมันก็มีจุดมหัศจรรย์ที่ได้ผลไปหมดจริงๆแหละอ๋อมันรักษาได้จริงๆนะเพราะว่าตัวเขาน่ะอ่านมาจากหนังสือกดจุดฝ่าเท้ามา <laughs> ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเออแถมไอ้คนที่เขียนหนังสือกดจุดฝ่าเท้าเนี่ยนะอ๋อมันก็เป็นคนเดียวกันกับเขียนหนังสือจีบหญิงเมื่อตอนที่แล้วนั่นเองอ๋อเออน่าเชื่อหน่อยอันเนี้ย <laughs> เออซึ่งทางอาเคมิจังของเราก็ตกใจมากเลยนะอ่าหนังสือที่มึงอ่านเนี่ยนะอ่าเป็นคนเขียนคนเดียวกันเนี่ยมันจะเชื่อได้จริงๆหรอทางอามาโนะจังของเราก็เห็นด้วยนะอ๋อแถมอามาโนะของเรานี่ก็ยังเตือนนะอ่าว่าจะเชื่อถือหนังสือมากไปไม่ดีนะแถมไอ้คนที่เขียนนะนะทางเราเองก็ไม่รู้นะว่าเชี่ยวชาญด้านไหนเป็นพิเศษอ่า ทางไอ้ลูกค้าชุดดำของเราพอได้ยินแบบนั้นนะฮะทางไอ้ลูกค้าชุดดำของเราเนี่ยก็เลยท้าทางอามาโนะพิสูจน์เลยเออลองกดจุดฝ่าเท้าที่หนังสือมันเขียนดูไหมล่ะทางอาเคมิจังของเราเนี่ยนะก็ได้บอกอามาโนะไปนะอ่าสงสัยว่าทางอามาโนะของเราเนี่ยต้องเสียขาให้ไอ้เฮียนี่สักข้างแล้วล่ะ แต่ว่านะทางอามาโนะจังของเราเนี่ยดูเหมือนจะไม่เอาด้วยนะอ่าก็เลยกล่าวว่าจะโยนให้พี่ทัตสึแต่ทางอาเคมิจังก็ได้มาเบรกไว้นะอ่าเพราะว่าที่ทัตสึของเราเนี่ยตีนเหม็นมากเลยเออเพราะฉะนั้นไม่ต้องเลยแถมอาเคมิจังของเราเนี่ยก็ยังกำชับกับพี่ทัตสึของเรานะอ่าห้ามพี่ทัตสึของเราถอดรองเท้าในร้านเด็ดขาดเลยทัตสึของเราพอได้ยินแบบนั้นถ้าตีนกูไม่ได้เหม็นขนาดนั้นสักหน่อย และหลังจากนั้นก็ดูเหมือนว่าอามาโนะของเราเนี่ยนะจะถูกอาเคมิจังบังคับอ่าทางอามาโนะของเราดูเหมือนมันจะไม่เห็นด้วยนะแต่ทางอาเคมิจังของเราก็ได้ปลอบใจไปอ่าว่าคนคนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้คิดอะไรจังไรหรอกเออเขาก็แค่อยากลองพิสูจน์ในสิ่งที่หนังสือมันเขียนมาเท่านั้นเองอ่าเพราะฉะนั้นให้เขาพิสูจน์เถอะและหลังจากนั้นนะทางอาเคมิจังของเราเนี่ยก็จัดท่าอามาโนะจังให้ทางไอ้ลูกค้าชุดดำกดจุดอ่าทางอาเคมิจังพอจัดท่าพร้อมแล้วนะทางอาเคมิจังของเราก็พยักหน้าอ่าและหลังจากที่ทุกอย่างพร้อมแล้วนะทางไอ้ลูกค้าชุดดำของเราก็เลยเริ่มทำการกดจุดอ่ามันก็เลยทำการกดไปจุดหนึ่งนะตามที่หนังสือมันเขียนไว้อ๋อ และดูเหมือนว่าจะได้ผลนะเพราะว่าทางลูกค้าชุดดำเนี่ยไปกดจุดจุดหนึ่งอ๋อซึ่งเป็นจุดทำให้ตีนกระตกนั่นเอง ไอ้เหี้ยโรคตีนกระตกกลับมาอีกแล้วเออซึ่งไอ้โรคตีนกระตกเนี่ยนะมันก็ทำให้ทางอามาโนะจังของเราเนี่ยนะถีบหน้าไปทางลูกค้าชุดดำหงายเก๋งเลย ทางอาเคมิจังที่เห็นอย่างนั้นปุ๊บนะทางอาเคมิจังของเราก็เลยทำการเช็คอาการอ่าว่าลูกค้าคนนี้ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเออเธอก็เช็คไปนะดูเหมือนว่าทางลูกค้าคนนี้จะไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองอะไรเธอทางอาเคมิจังของเราเนี่ยก็ได้ทำการปฐมพยาบาลไอ้ลูกค้าคนนี้ด้วยการกดจุดที่มันสอนนั่นแหละ เป็นไงอะไรเฮียจุดครอบจักรวาลไหมล่ะมึง และหลังจากนั้นหลายวันถัดมานะทางเจ้ายามาดาของเราเนี่ยนะก็ได้มานั่งดื่มอยู่ที่ร้านอ่าและหลังจากนั้นเนี่ยทางอาเคมิจังของเราก็ได้ชวนเจ้ายามาดาของเราเนี่ยมานินทาเรื่องชาวบ้านกันเถอะแต่ดูเหมือนว่าทางเจ้ายามาดาของเราเนี่ยนะอ่ามันจะไม่เอาด้วยอ่าแต่ทางอาเคมิจังของเราก็คะยั้นคะยอนะโดยทางอาเคมิจังเนี่ยนะก็ได้บอกกับทางเจ้ายามาดาไปว่าการนินทาเรื่องชาวบ้านเนี่ยมันสนุกมากเลยนะเวลาที่ความไม่พอใจกับความคับแค้นมันระเบิดออกมาเนี่ยนะอ๋อมันก็เป็นเหตุการณ์สำคัญของประวัติศาสตร์มวลมนุษยชาติเลยนะอ๋อ ไอ้เหี้ยการนินทาชาวบ้านนี่มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ ทางเจ้ายามาดาของเราพอฟังจบนะทางเจ้ายามาดาของเราก็ถอนหายใจเลยไม่มีเรื่องคุยที่มันน่าสดใสกว่านี้เลยเหรอ แต่ทางอามาโนะจังของเราก็ได้พูดคำพังเพยไปนะอ่าว่าที่ใดมีแสงที่นั่นก็ย่อมมีเงา ทางเจ้ายามาดาของเราก็ได้พูดบ้างนะอ๋องั้นมึงก็รีบเอาแสงสว่างมาเร็วๆเข้า แต่หลังจากนั้นนะอ่าทางเจ้ายามาดาของเราก็ดูเหมือนจะแปลกใจเล็กน้อยนะอ่าที่อาเคมิจังของเราเนี่ยนินทาเรื่องชาวบ้านนะแต่ว่านะพอเจ้ายามาดาของเราคิดไปคิดมานะเออไม่สิไม่แปลกละแม่งนินทาออกจะบ่อยด้วย ไอ้ยี่มันกลับคำเร็วจังละเออทางอาเคมิจังของเราได้ยินแบบนั้นทางอาเคมิจังของเราก็สวนเลยนะอ๋อถึงแม้ว่าเธอจะพูดเรื่องคนอื่นในทางที่ไม่ดีเนี่ยแต่ว่าเธอน่ะไม่เคยพูดเรื่องไม่ดีให้กับคนอื่นเลยนะอ๋อแม่งต่างกันตรงไหน แต่ว่านะทางเจ้ายามาดาของเราเนี่ยก็ได้พูดต่อนะอ่าว่าการที่นินทาใครสักคนเนี่ยนะก็คงจะโกรธคนคนนั้นมากแน่เลยทางอาเคมิจังของเราก็บอกนะว่าใช่แล้วล่ะอ่าเพราะฉะนั้นช่วยฟังกูหน่อยเถอะ <laughs> เออแต่ว่านะทางเจ้ายามาดาของเราเนี่ยก็ได้สวนทางอาเคมิจังขึ้นมาทันทีอ๋อ ปกติมันต้องเป็นฝ่ายกูไม่ใช่เหรอที่พูด <laughs> แต่ว่านะทางเจ้ายามาดาของเราดูเหมือนว่าจะเข้าใจละอ่าทางนั้นพูดเรื่องนินทาก็ได้อ่านั้นจะพูดเรื่องนินทาของใครล่ะและแล้วหัวข้อที่ทางอาเคมิจังของเราจะนินทานั่นก็คือ คนที่กินอาหารรสเผ็ดเนี่ยน่าจะเป็นคนสติไม่ดีแน่ๆ <laughs> ไอ้เหี้ยมึงว่าคนไทยเกือบทั้งประเทศเลยเนี่ยเออทางเจ้ายามาดาของเราดูเหมือนจะไม่เห็นด้วยนะอ๋อปกตินะการนินทานะมันควรจะเป็นการนินทาหัวหน้าอะไรแบบนี้สิแต่ทางอาเคมิจังของเราก็ได้พูดเตือนทางเจ้ายามาดาไปนะอ่าว่าหัวหน้ากูเนี่ยอยู่ข้างๆกูนี่แหละ <laughs> เออมันเลยนินทาไม่ได้แต่ว่านะทางป้าแต่ว่านะทางอีป้าซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็ได้บอกให้ทั้งสองคนเนี่ยมองไปทางเจ้าคาวะสิอ่าว่าตอนนี้เจ้าคาวะของเราเนี่ยมันอยู่ในอารมณ์เฮิร์นเฮียอะไรสักอย่างนี่ <laughs> เออมันไม่สนใจใครเลยอ่าใส่หูฟังแล้วอ่านหนังสือพิมพ์ทางอาเคมิจังของเราที่เห็นแบบนั้นปุ๊บนะทางอาเคมิจังของเราก็บ่นขึ้นมาทันทีเลยอ๋อน่ารำคาญชะมัดเลยนะไอ้คนแบบนี้เนี่ยมาร้าน snack bar แทนที่จะพูดอะไรสักหน่อยแต่กลับใส่หูฟังและอ่านหนังสือพิมพ์ไปเงียบๆเนี่ยอ๋อเธอไม่สบอารมณ์เลยทางเจ้ายามาดาพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บนะทางเจ้ายามาดาของเราก็เตือนเลยเออเพิ่งทำงานบริการนะครับ <laughs> เออทางอาเคมิจังพอรู้ตัวอย่างนั้นนะทางอาเคมิจังของเราก็เริ่มทำงานละอ่าโดยเดินไปทางเจ้าคาวะนะแถมยังบอกเจ้าคาวะนะว่าปกติเนี่ยถ้าไม่ใช่งานนะกูคงจะไม่คุยกับคนอย่างมึงหรอกอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยหาเรื่องคุยกันหน่อยเถอะแต่หลังจากนั้นทางอาเคมิจังของเราก็ถามทางเจ้าคาวะไปนะอ่าว่าฟังอะไรอยู่หรอทางเจ้าคาวะพอเห็นอย่างนั้นปุ๊บนะก็ได้เอาหูฟังให้อาเคมิจังฟังไปแต่หลังจากนั้นอาเคมิจังของเราก็ได้เอาหูฟังของเจ้าคาวะมาฟังอ่าซึ่งไอสิ่งที่เจ้าคาวะมันเปิดฟังอยู่เนี่ยก็ไม่ใช่เพลงหรืออะไรนะอ่ามันเป็นบทสนทนาภาษาอังกฤษอ๋อพออาเคมิจังของเราฟังนะอ่าทางอาเคมิจังของเราเนี่ยก็ได้ถามเจ้าคาวะไปนายสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้หรอและในระหว่างที่อาเคมิจังของเรากำลังพูดไปนะอ่าทางอาเคมิจังของเราก็ได้สังเกตถึงหนังสือพิมพ์ของเจ้าคาวะซึ่งไอ้หนังสือพิมพ์นั่นก็คือหนังสือพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษอ๋อทางอาเคมิจังของเราก็เริ่มสงสัยแล้วว่าเจ้าคาวะเนี่ยสงสัยจะเก่งภาษาอังกฤษแน่ๆเออไม่ใช่สิแม่งดูเหมือนว่ากำลังเรียนภาษาอังกฤษอยู่ดีหว่า <laughs> เอียดังกินขนมด้วยเออแถมดูเหมือนว่ากำลังเรียนภาษาอังกฤษขั้นต้นด้วยนะอ๋อทางเจ้ายามาดาของเราที่เห็นอย่างนั้นปุ๊บนะทางเจ้ายามาดาก็ได้ถามออกไปว่าคิดยังไงล่ะครับถึงอยากจะเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยแต่ทางเจ้าคาวะของเราก็ตอบไปทางเจ้ายามาดาไปนะอ่าว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้กำลังเรียนภาษาอังกฤษอยู่หรอกทางอาเคมิจังของเราพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บนะทางอาเคมิจังของเราก็ถามไปนะอ่าหรือว่าทางเจ้าคาวะของเราเนี่ยเก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วหรอซึ่งเจ้าคาวะของเราเนี่ยนะก็ตอบทางอาเคมิจังไปอ่าว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษหรอกทางเจ้ายามาดาของเราที่เห็นอย่างนั้นปุ๊บนะแม่งดูเหมือนว่าจะคุยแล้วเริ่มไม่รู้เรื่องแล้วไอ้ <laughs> ไอ้แค่ต้องมวยแล้วมั้งเออแต่ว่านะทางเจ้าคาวะของเราเนี่ยก็ได้บอกเหตุผลของมันออกไปอ่าว่าตัวมันเนี่ยกำลังทำให้ดูเหมือนว่าได้ภาษาอังกฤษจริงๆนะทำไมมึงไม่เรียนให้มันจบๆไป <laughs> เออและเหตุผลที่สองเนี่ยนะที่มันทำแบบนี้เนี่ยก็ว่าว่าจะทำให้ตัวมันเนี่ยดูฉลาดขึ้นมานิดนึง <laughs> มึงไม่เรียนนะเออทางอาเคมิจังของเราพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บนะทางอาเคมิจังของเราก็ได้พูดเตือนเจ้าคาวะไปคืองี้นะคาวะจังการที่คิดว่าเก่งภาษาอังกฤษแล้วจะเป็นคนฉลาดเนี่ยนะมันดูโง่จริงๆเลยเพราะภาษาเนี่ยนะมันก็เป็นแค่ภาษา แต่ว่านะทางเจ้าคาวะเนี่ยนะก็ได้สวนทางอาเคมิจังไปนะอ๋อว่าไอภาษาอังกฤษเนี่ยนะมันก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ฉลาดขึ้นมานะแถมมันก็เท่ด้วยทางเจ้ายามาดาของเราก็ดูเหมือนว่าจะเห็นด้วยนะอ๋อและในทันใดนั่นเองทางอาเคมิจังของเราเนี่ยนะก็ได้พูดตะโกนออกมาคำคำหนึ่งนะอ๋อ นั่นก็คือคำว่าเซ็กนั่นเอง <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ยซึ่งนั่นก็คือการพิสูจน์ของทางอาเคมิจังไปนะอ่าว่าถ้าคิดว่าการที่พูดภาษาอังกฤษได้มันจะดูฉลาดเนี่ยนะอ่าเธอก็คิดว่ามันดูโง่อยู่ดีซึ่งครั้งนี้ทางเจ้าคาวะของเราก็ยอมรับนะอ๋อและทางอาเคมิจังของเราเนี่ยพอรู้ว่าทางเจ้าคาวะยอมรับเนี่ยทางอาเคมิจังก็เริ่มรู้สึกตัวละไอ้เหี้ยมึงว่ากูโง่ละ <laughs> ตกแม่งเลยเออและหลังจากนั้นทางเจ้าคาวะของเราเนี่ยนะก็ได้ถามอาเคมิจังไปนะอ่าว่าทำยังไงหรอถึงตัวเขาจะดูฉลาดขึ้นเนี่ยถ้าอาเคมิจังคิดไม่ออกนะงั้นก็เอาเท่าที่อาเคมิจังของเราเคยเห็นมาเลยละกันอ่าว่าต้องเป็นคนแบบไหนถึงจะดูฉลาดล่ะอ่าเอาแบบนี้ดีกว่าซึ่งเธอก็ได้นึกไปนะอืมมันก็แล้วแต่สถานการณ์แหละแต่ที่เจอมาก็ยังไม่เคยเห็นใครฉลาดสักคนเลย <laughs> ทางเจ้าคาวะก็ตกใจเลยนะเหี้ยที่ผ่านมามึงใช้ชีวิตโดยมองว่าคนอื่นโง่มาตลอดเลยเหรอเนี่ยและคนถัดมาคือเจ้ายามาดานะอ๋อทางเจ้ายามาดาของเราได้ก็ว่ากล่าวตักเตือนทางอาเคมิจังไปทางมาม่าซึบะเอะของเราก็ดูเหมือนว่าจะทนไม่ได้นะทางมาม่าซึบะเอะของเราก็ผสมโลงด้วยนะ <laughs> สามัคคีกันเลยนะเบย <laughs> เออและหลายวันผ่านมานะภาพก็ตัดมาที่ทางเจ้าอ้วนโมริตาซึ่งทางเจ้าโมริตาเนี่ยนะอ๋อมันก็มาท่องถอนหายใจด้วยเรื่องเดิมๆของมันนะเออจนอาเคมิจังของเราจำได้เนี่ยมึงมาถอนหายใจระบายเรื่องเหี้ยเลย <laughs> เออมันก็มีเรื่องเดิมๆเนี่ยว่าทำไมตัวมันเนี่ยถึงไม่ฮอตสักทีซึ่งทางเจ้าโมริตาของเราพอเห็นอย่างนั้นนะทางเจ้าโมริตาของเราก็ประหลาดใจเลยเอออยากจะอ่านใจได้อะไรอย่างนั้นเลย <laughs> ก็มึงมากี่ครั้งมึงก็มาด้วยเรื่องเดิมๆเนี่ยกูก็จำได้อยู่แล้วแหละเออแต่ทางเจ้าโมริตาของเราจะไม่ได้คิดแบบนั้นนะอ่าทางเจ้าโมริตาของเราเนี่ยมันคิดเองเออเองของมันต่อ <laughs> โดยตัวเจ้าโมริตาของเราเนี่ยมันก็คิดเองเออเองของมันไปนะอ่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยแสดงว่าหัวใจของเราสองคนเนี่ยนะเชื่อมต่อถึงกันแล้วนะทางอาเคมิจังของเราได้ยินแบบนั้นปุ๊บฮะ <laughs> และหลังจากนั้นทางอาเคมิจังของเราก็ได้ห้ามเจ้าโมริตาไปนะอ่าทดโตบอเตะเออเพราะไม่เวลาเจ้าโมริตามาที่ร้านทีไรเนี่ยนะมันก็พูดแต่เรื่องเดิมๆเนี่ยเพราะงี้ไงกูถึงจำได้เนี่ย <laughs> ซึ่งดูเหมือนว่าทางเจ้าโมริตาของเราจะสลดนะอ่าทางเจ้าโมริตาของเราก็ได้ขอโทษทางอาเคมิจังไปและทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราก็ได้ขอร้องทางอาเคมิจังไปนะอ่าซึ่งทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราเนี่ยก็ได้ขออาเคมิจังของเราเนี่ยนะช่วยมันสักเรื่องนึงเถอะอ่าโดยมันมีสองข้อให้เลือกนะซึ่งข้อแรกก็คือช่วยเป็นที่ปรึกษาให้มันทีส่วนข้อที่สองเนี่ยก็คือ ขอนั่งตักได้ปะ <laughs> เออทางอาเคมิจังของเราเนี่ยนะพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บนะทางอาเคมิจังก็ตอบทางเจ้าอ้วนโมริตาไปว่าถ้าจะให้ช่วยให้คำปรึกษานะขอแบบก๊อปรูปแปะได้ปะ <laughs> และหลังจากนั้นนะทางอาเคมิจังของเราเนี่ยนะก็ได้ถามเจ้าอ้วนโมริตาไปอ่าว่าช่วงเนี้ยมาที่ร้านบ่อยมากเลยนะว่างเหรอ <laughs> มึงถามก็ว่างเฉยเลยเออแต่ว่านะทางอาเคมิจังของเราก็พูดต่อนะพอไปตอนของโมริตาเนี่ยเธอเลยไม่ต้องเนียบมาก <laughs> ไอ้เหี้ยมีข้อดีด้วยนะ <laughs> ทางเจ้าโมริตาของเราพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บนะทางเจ้าโมริตาก็ถามเลยพูดเชี่ยอะไรเนี่ย <laughs> เออแถม lip sync เนี่ยนะมันก็ไม่ตรงกับปากด้วยแต่ดูเหมือนว่าทางเจ้าอ้วนโมริตาที่พูดไปเมื่อกี้ดูเหมือนว่าจะเป็นการชี้ bug ให้ทางคนเขียนนะทางคนเขียนก็เลยทำการแก้เรียบร้อยแล้ว <laughs> เหี้ยไม่มีเมาส์ชี้ด้วย <laughs> เออและหลังจากที่คนเขียนนะแก้ bug เรียบร้อยแล้วนะอ่าทางอาเคมิจังของเราเนี่ยก็ได้พูดออกมานะอ่าว่ารู้แล้วล่ะช่วงนี้เป็นเทศกาลนี่นะทางเจ้าโมริตาของเราพอได้ยินแบบนั้นเพิ่มนะอ่ามันเรื่องอะไรกันหรอและหลังจากนั้นทางอาเคมิจังของเราก็ได้ค้นล็อกเกอร์นะอ่าซึ่งสาเหตุที่เธอค้นล็อกเกอร์เนี่ยเธอแค่จะหยิบช็อกโกแลตให้ทางเจ้าอ้วนโมริตาอ่าซึ่งทางเจ้าอ้วนโมริตาที่เห็นแบบนั้นปุ๊บนะทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราก็ดีใจเลยอ่าขอบคุณมากนะอาเคมิแต่ว่านะทางอาเคมิจังของเราเนี่ยนะอ่าก็ได้ทำการดึงช็อกโกแลตนั้นกลับมาแล้วเธอก็ยังได้บอกทางเจ้าอ้วนโมริตานะว่าปีที่แล้วเนี่ยเธอยังไม่ได้ของตอบแทนเลยทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บนะทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราก็เข้าใจแล้วล่ะซึ่งทางอาเคมิจังก็ได้พูดต่อนะอ่าแถมเธอถอนหายใจด้วยเพราะว่าไม่ใช่มีแค่โมริตาคนเดียวเนี่ยนะที่อยากได้ของจากเธออ่าลูกค้าคนอื่นเนี่ยก็อยากได้เหมือนกันแต่ว่าพวกนั้นนะเอาแต่ได้อย่างเดียวเลยพอเป็นวันวาเลนไทน์เนี่ยกลับไม่เคยให้อะไรเธอสักอย่างเลยเธอก็เลยนอยไปนิดนึง <laughs> ไอ้เหี้ยพนักงานนอย <laughs> ทางเจ้าโมริตาของเราที่ได้ยินความทุกข์ใจของอาเคมิจังเนี่ยนะทางเจ้าโมริตาของเราก็เข้าใจแล้วล่ะและหลังจากนั้นมันก็ได้ทำการหยิบแบงค์พันขึ้นมา <laughs> ทางอาเคมิจังของเรานี่ก็เชียเลย <laughs> เออซึ่งทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราพอเห็นปฏิกิริยาของอาเคมิจังอย่างนั้นนะเออทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราก็ได้อธิบายไปก็เพราะว่าอาเคมิจังของเราเนี่ยนะชอบเงินไม่ใช่หรอทางอาเคมิจังก็เลยสวนหน้ามันไปทีนึงนะเออถึงมึงจะเข้าใจในตัวกูนะมึงช่วยเข้าใจในหัวใจของสาวน้อยหน่อย <laughs> และแถมถ้ารับเงินตอบแทนนะทางนั้นมึงก็ไปซื้อช็อกโกแลตเถอะ <laughs> เออกูเห็นด้วยนะอาเคมิเออซึ่งสิ่งที่เธออยากได้จริงๆนะอ่าก็ไม่ใช่เงินอะไรนั่นหรอกอ่าซึ่งเธอก็แค่อยากได้ของเก๋ๆเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งเท่านั้นเองซึ่งทางป้าซือบาเอของเราพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บนะทางป้าซือบาเอของเราก็ได้พูดเตือนอาเคมิจังอ่าถ้าเป็นแบบนั้นมันก็คงจะกลับกันแล้วล่ะทางอาเคมิจังของเราพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บนะอะไรหรอบามาซือบาเอซึ่งทางป้าซือบาเอของเราเนี่ยนะก็ได้อธิบายให้ทางอาเคมิจังฟังไปอ่า ว่าวันวาเลนไทน์เนี่ยนะมันก็คือวันที่เราต้องตอบแทนลูกค้าทุกคนที่ยังรักเราอยู่นะและมันก็ยังเป็นการแสดงในเชิงสัญลักษณ์อีกนะว่าลูกค้าคนนั้นเนี่ยนะอ่ายังเป็นคนประจำสำหรับร้านนี้อยู่เสมอเพราะฉะนั้นแล้วนะจะมาหวังสิ่งตอบแทนไม่ได้นะอาเคมิจังและหลังจากที่มาม่าซือบะเอะของเราพูดตักเตือนอาเคมิจังของเราไปแล้วนะอ่าทางอาเคมิจังของเราเนี่ยก็ได้หันหน้ามาทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราซึ่งทางมาม่าซือบะเอะของเราเนี่ยนะก็ได้ให้ของตอบแทนทางเจ้าอ้วนโมริตาไปอ่าทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราก็ชอบใจมากเลยนะ แต่ว่านะทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราเนี่ยอยากได้ช็อกโกแลตจากอาเคมิจังมากกว่า <laughs> ซึ่งอาเคมิจังของเราก็เตือนทางเจ้าอ้วนโมริตาไปนะอ่าเมื่อกี้เนี่ยมึงทำตัวค่อนข้างจะเลวเลยทีเดียวเลย <laughs> ซึ่งเจ้าอ้วนโมริตาของเราพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บนะทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราเนี่ยก็ได้ขอโทษทางมาม่าซื้อพระเอกไปแต่ว่านะทางอาเคมิจังของเราเนี่ยก็ยังได้พูดต่อนะอ้าวว่าที่เจ้าอ้วนโมริตาอยากได้ช็อกโกแลตของเธอเนี่ยเธอบอกตามตรงเลยนะว่าเธอรู้สึกดีมากเลยค่อนข้างเลยทีเดียว <laughs> มึงก็เลวไม่ต่างกันเลยนะอาเคมิ <laughs> และหลังจากนั้นทางป้าซือบะเอกของเราก็ยังได้ถามทางเจ้าอ้วนโมริตาไปนะว่าทำไมถึงอยากได้ช็อกโกแลตมากขนาดนั้นเลยเหรออ่าทั้งที่ช็อกโกแลตเนี่ยนะมันก็เป็นแค่ของขอบคุณเท่านั้นเองทางเจ้าอ้วนโมริตาได้ยินแบบนั้นปุ๊บนะทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราก็เห็นด้วยนะอ๋อว่าถึงแม้มันจะเป็นช็อกโกแลตในทางมารยาทเนี่ยนะแต่ว่านะตัวมันเนี่ยก็จะเอาช็อกโกแลตอันนั้นแหละไปละลายใส่พิมพ์แล้วทำให้เหมือนช็อกโกแลตอันเดิม <laughs> มึงจะทำเพื่ออะไรเนี่ยเออแล้วก็นะก่อนกินเนี่ยตัวมันก็จะทำการอัพรูปด้วยเออเพื่อเป็นการข่มขู่ศัตรูหัวใจของมัน <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ยเออซึ่งหลังจากที่ป้าซือบะเอะของเราฟังจบนะทางป้าซือบะเอะของเราก็ถึงขั้นขนลุกเลยอ๋อและป้าซือบะเอะของเราก็ยังได้ออกปากชมทางเจ้าอ้วนโมริตานะว่าตัวเจ้าโมริตาของเราเนี่ยนะมีความคิดถึงลึกล้ำมาก <laughs> ในแง่ลบอะนะ <laughs> ทางอาเคมิจังของเราก็รู้สึกกลัวขึ้นมาบ้างเหมือนกันนะอ๋อ กฎหมายญี่ปุ่นจะปกป้องตัวเธอได้ขนาดไหนกันเชียวนะ <laughs> และหลังจากนั้นทางอาเคมิจังของเราก็ถามเจ้าอ้วนโมริตาไปนะอ่าว่าเจ้าโมริตาเนี่ยเป็นเมนเธอไม่ใช่หรอเพราะฉะนั้นแล้วน่ะช่วยให้ของตอบแทนเธอหน่อยเธอเออเธออยากได้ <laughs> ไอ้เหี้ยอยากได้กับคนโรคจิตเออซึ่งทางป้าซือบะเอะของเราก็เตือนอาเคมิจังอีกรอบไปนะอ่าว่าการพูดอย่างนั้นไอ้เหี้ยมันผิดกฎหมายนะอาเคมิ <laughs> เออมึงจะขู่กรรโชกกันแล้วเออซึ่งทางเจ้าอ้วนโมริตาพอได้ยินแบบนั้นนะอ่าทางเจ้าอ้วนโมริตาก็ได้ตอบทางอาเคมิจังไปอ่าว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้ลืมของขวัญให้อาเคมิจังหรอกอาเคมิจังพอได้ยินแบบนั้นนะก็ถามทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราใหญ่เลยเออแล้วทำไมไม่ให้สักทีล่ะเออ ซึ่งสาเหตุที่เจ้าโมริตาของเราไม่ยอมให้เนี่ยทางเจ้าอ้วนโมริตาก็แค่กลัวเฉยๆอ่าซึ่งเจ้าโมริตาของเราก็ยังได้อธิบายต่อนะอ่าว่าสาเหตุที่ตัวมันกลัวเนี่ยว่าตัวมันเนี่ยกลัวให้ของแปลกๆไปแล้วคนอื่นจะหัวเราะเยาะเอานะอ่าเซนตัวมันอ่ะบอกไว้อย่างนั้นซึ่งทางอาเคมิจังของเราพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บนะทางอาเคมิจังของเราก็ได้พูดปลอบใจทางเจ้าอ้วนโมริตาไปอ๋อ ก็เพราะมันเป็นงานนะนะ ไอ้เหี้ยชัดเจนเหลือเกินครับเนี่ยเออซึ่งทางอาเคมิจังของเราก็ได้อธิบายให้ทางเจ้าอ้วนโมริตะฟังอีกรอบนึงนะอ่าว่าก็แค่งานกับลูกค้านิดหน่อยนะเออเธอไม่คิดมากหรอก <laughs> แต่ว่านะทางเจ้าโมริตะของเราพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บนะอ่าเรื่องจิ๊บจ้อยพันนั้นนะช่างมันก่อนเถอะแต่ว่านะทำยังไงถึงจะสำเร็จสักครั้งหนึ่ง <laughs> ทางอาเคมิจังของเราพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บนะทางอาเคมิจังของเราก็ได้อธิบายไปอ่าก็เพราะว่าตัวนายเนี่ยนะลืมเรื่องจิ๊บจ้อยพันนั้นไงอ่าอย่างเช่นเรื่องการให้ของขวัญในวันวาเลนไทน์เดย์อะไรประมาณเนี้ยไอ้เหี้ยไม่จะเอาให้ได้จริงๆนะนะ <laughs> แต่ว่านะเธอก็ได้พูดต่อไปนะอ่าไอ้เรื่องสำเร็จอะไรสักครั้งของมึงเนี่ยมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นด้วย <laughs> แต่ว่านะทางอาเคมิจังของเราเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังของแพงๆอย่างของแบรนด์เนมอะไรพันนั้นหรอกเป็นแค่ขนมธรรมดาที่ทางเจ้าอ้วนมริตาคิดว่าอร่อยก็พอแล้วล่ะแต่ว่านะหลังจากที่อาเคมิจังของเราพูดจบเนี่ยทางเจ้าอ้วนมริตาดูเหมือนว่าจะคิดแผนชั่วอะไรออกนะอ๋อจริงสิดูเหมือนว่าจะมีวิธีการนั้นด้วย <laughs> แต่ว่านะพออาเคมิจังของเราเห็นสีหน้าอันชั่วช้าของเจ้าโมริตาไปนะทางอาเคมิจังของเราก็เปลี่ยนใจเลย <laughs> ทางเจ้าอ้วนโมริตาพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บนะทำให้กันล่าอ่าทั้งที่ตัวเธอเนี่ยเป็นคนเสนอมาเองนะทางอาเคมิจังก็ได้ตอบทางเจ้าอ้วนมริตาไปอ่าก็เพราะว่าทางเจ้าอ้วนมริตาของเราเนี่ยทำสีหน้าเหมือนว่าแอบเอาอะไรใส่ไปในอาหาร <laughs> ไอ้เหี้ยเริ่มกลัวแล้วเออเพราะฉะนั้นอ่ะทางอาเคมิจังของเราไม่เอาของกินแล้วล่ะ <laughs> ทางเจ้าโมริตาพอได้ยินแบบนั้นทางเจ้าโมริตาก็ถามไปนะงั้นมีแบบอื่นเปล่าที่เขาจะให้ได้นะอ่าทางอาเคมิจังของเราก็นึกไปนะอ่าอย่างเช่นผงอาบน้ำเป็นไงหรือว่าของที่ดูเหมือนดอกไม้อะไรประมาณนี้ก็ดูน่ารักดีนะแต่ว่านะพอเจ้าอ้วนโมริตาของเราได้ยินผงอาบน้ำเนี่ยทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราก็ทำสีหน้าชั่วช้าอีกรอบ <laughs> ทางอาเคมิจังของเราพอเห็นแบบนั้นเออกูไม่เอาละทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราพอได้ยินทางอาเคมิจังไม่เอาอีกรอบนึงนะทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราก็โวยวายเลยเออแล้วกูจะไปทำอะไรกับผงอาบน้ำได้เนี่ย <laughs> ถึงทางอาเคมิจังของเราเนี่ยก็ได้อธิบายไปนะอ่าตัวเธอได้กลัวอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเธอเฉยๆ <laughs> อย่ากลัวทุกอย่างเลยเออและหลังจากนั้นเธอก็ได้บอกทางเจ้าอ้วนโมริตาไปนะอ่างั้นก็ตอบแทนด้วยความรู้สึกก็พอแล้วล่ะเดี๋ยวเธอจะให้ช็อกโกแลตด้วยเพราะฉะนั้นปีนี้ยอมยอมเถอะ <laughs> แต่ว่านะทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราก็คิดหนักเลยนะอ๋อเพราะว่าตัวมันเนี่ยอยากจะตอบแทนอะไรสักอย่างที่ทำให้สำเร็จสักรอบนึง <laughs> มึงก็จะเอาจนได้ <laughs> ซึ่งอาเคมิจังของเราก็ย้ำเตือนเจ้าโมริตาไปอีกรอบนะเออมันไม่มีทางสำเร็จหรอก <laughs> แต่ว่านะทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราดูเหมือนว่าจะตัดสินใจได้แล้วล่ะอ้าเพราะฉะนั้นช่วยรับของที่เขาทำไว้เมื่อปีที่แล้วหน่อยเถอะทางอาเคมิจังของเราที่เห็นแบบนั้นนะอ่าทางอาเคมิจังของเราก็รู้สึกเหมือนจะแยงๆนะเหมือนจะกลัวๆ แต่ว่าถ้าทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราเนี่ยไม่ได้ให้ของประหลาดประหลาดหรือดูทุเรศอะไรขนาดนั้นหรอกอ้าซึ่งมันก็คือเพลงรักที่มันแต่งขึ้นเองซึ่งดูเหมือนว่าทั้งสองสาวเนี่ยจะสตันไปพักหนึ่งเลยนะ <laughs> เพลงรักเหี้ยอะไรเนี่ยเออ แต่ว่าถ้าทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราก็ไม่ยอมแพ้นะทางทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราก็ได้ยื่นหูฟังให้อาเคมิจังฟังอ่าแต่ดูเหมือนว่าอาเคมิจังของเราเนี่ยนะจะไม่อยากฟัง <laughs> ทางเจ้าอ้วนมริตาของเราเนี่ยนะพอเห็นแบบนั้นปุ๊บนะทางเจ้าอ้วนมริตาของเราก็มีไม้เด็ดเหมือนกันอ๋อหยิบแบงค์พันขึ้นมาปุ๊บฟังปั๊บเลย <laughs> แต่หลังจากนั้นนะทางเจ้าอ้วนมริตาของเราเนี่ยก็ได้มานั่งกินช็อกโกแลตที่อาเคมิจังให้นะ <laughs> แล้วทางเจ้าอ้วนมริตาของเราเนี่ยก็ได้ชมทางอาเคมิจังไปนะว่าช็อกโกแลตเนี่ยอร่อยมากอาเคมิจังของเราก็ได้บอกทางเจ้าอ้วนมริตาไปนะอ่าก็เพราะว่าช็อกโกแลตเนี่ยเป็นขนมโปรดของเธอยังไงล่ะแต่ว่านะทางเจ้าอ้วนมริตาของเราเนี่ยนะก็อยากจะเก็บไว้กินที่บ้านมากกว่าแต่ทางอาเคมิจังของเราก็ได้บอกทางเจ้าอ้วนมริตาไปนะอ่าถ้ามึงกินที่บ้านเนี่ยกูจะรู้ได้ไงว่ามึงไม่ทำอะไรกับช็อกโกแลตกู ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเออหลังจากนั้นนะทางป้าซือบะเอของเราที่ไม่มีบทนานแล้วเนี่ยทางป้าซือบะเอของเราก็เลยอยากจะพูดมั่งอ่าโดยถามเจ้าอ้วนมริตาไปนะว่าเจ้าอ้วนมริตาของเราเนี่ยมีงานอดิเรกเยอะมากเลยนี่แถมทางเจ้าอ้วนมริตาของเราเนี่ยก็ยังแต่งเพลงได้ด้วยแต่ว่าทางเจ้าอ้วนมริตาของเราก็ได้ตอบทางป้าซือบะเอไปนะอ่าถึงตัวเขาจะมีงานอดิเรกเยอะแยะแถมแต่งเพลงนะเนี่ยแต่ตัวเขาก็ยังไม่ฮอตอยู่ดีทางป้าซือบะเอของเราพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บนะอ่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกันหรอเจ้าอ้วนมริตาของเราพอได้ยินแบบนั้นนะทางเจ้าอ้วนมริตาก็ได้เล่าให้ทางมาม่าซือบะเอฟังไปอ่าว่าสาเหตุที่ทางเจ้าอ้วนมริตาของเราเนี่ยอยากจะเรียนดนตรีนะก็เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่เรียนดนตรีเนี่ยแม่งจะเป็นหนุ่มฮอตไปซะหมดอ่าทางเจ้าอ้วนมริตาของเราก็เลยตัดสินใจเรียนดนตรีหลายอย่างเลยแต่ว่านะทางเจ้าอ้วนมริตาของเราก็ไม่ฮอตสักทีแถมพวกที่ฮอตเนี่ยส่วนใหญ่มีแต่พวก introvert ทั้งนั้นเลย <laughs> กว่าสาเหตุไม่ใช่เป็นที่ introvert หรอกแม่งเป็นที่หน้าตาล้วนๆ <laughs> ซึ่งเจ้ามริตาของเราเนี่ยนะก็คับแค้นใจมากเลยอ๋อเพราะต่อให้พวกนั้นอาจจะเล่นดนตรีไม่เป็นแต่ยังไงก็ยังฮอตอยู่ดีซึ่งทางอาเคมิจังของเราก็เห็นด้วยนะอ๋อแต่ว่านะทางป้าซือบะเอกของเราก็ได้ปลอบใจทางเจ้าอ้วนมริตาไปอ่าว่าเจ้าอ้วนมริตาของเราเนี่ยสุดยอดมากเลยนะที่สามารถแต่งเพลงจนเสร็จได้เนี่ยซึ่งป้าซือบะเอกของเราเนี่ยนะก็อยากจะฟังเพลงที่เจ้าอ้วนมริตาของเราแต่งมากเลยอ่าและทางอาเคมิจังของเราดูเหมือนว่าจะแอบสนใจด้วยนะอ๋อ ทางเจ้าอ้วนมริตาของเราพอได้ยินแบบนั้นทางเจ้าอ้วนมริตาของเราก็ไม่อยากจะเชื่อหูตัวเองเลยเออ <laughs> จริงเหรอ <laughs> ส่วนทางอาเคมิจังของเราเนี่ยนะจริงสิ <laughs> แต่ดูเหมือนว่าทางเจ้าอ้วนมริตาของเราเนี่ยนะจะไม่มั่นใจเอาซะเลยอ่าทางอาเคมิจังของเราเนี่ยก็ถามว่าเป็นไรหรอทางเจ้าอ้วนมริตาของเราพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บนะทางเจ้าอ้วนมริตาของเราก็ได้ตอบทางอาเคมิจังไปว่าฟังแล้วจะไม่หัวเราะแน่นะซึ่งทางอาเคมิจังของเราก็ได้ตอบทางเจ้าอ้วนมริตาไปนะว่าไม่มีทางหัวเราะหรอกอ่าเธอสัญญาเลยแต่ดูเหมือนว่าทางเจ้าอ้วนมริตาของเราเนี่ยจะไม่มั่นใจอยู่นะอ่าทางอาเคมิจังของเราพอเห็นแบบนั้นปุ๊บนะทางอาเคมิจังของเราก็บอกว่าไม่ต้องแล้วล่ะ <laughs> ลีลาเหี้ย ทางเจ้ามริตาที่เห็นแบบนั้นนะดูเหมือนว่าจะไม่มีทางเลือกอะไรละอ่าทางเจ้ามริตาของเราก็เลยทำการหยิบสายหูฟังให้ทั้งสองคนไปอ่าแต่หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ฟังเพลงที่เจ้าอ้วนมริตาแต่งนะอ๋อเรื่องจบสักที <laughs> พากซะเหนื่อยเลยเออเป็นยังไงบ้างล่ะสำหรับตอนนี้อ่าผมพากสนุกหรือเปล่าเอออีกอย่างหนึ่งนะเพลงที่เจ้าอ้วนมริตาของเราแต่งเนี่ยเพราะมากเลยนะอ่าอยากให้ทุกคนไปหาฟังตัวจริงอ่าสำหรับวันนี้ตัวผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วล่ะผมขอตัวลาก่อนนะไปละ